อย่างเดียวคือเราต้องกดมันคือปุ่มกิ่งอะอ๋อคืออ่อนหน้าบ้านหรือเปล่า
ใช่มันคืออ่อนหน้าบ้านอะแต่ว่าถ้าเราเปิดมันก็ว้าย
ตบสักทีนึง
มะม่วงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครมาส่งเสียงดังหน้าบ้านฉัน <laughs> อย่างนี้ต้องจัดการหน่อยซะแล้วใครกันนะที่มามาอยู่หน้าบ้านฉัน
มะม่วง
โอ้
ไม่
แล้ว
วิ่งวิ่งไอ้มันไอ้อะไรนะไอ้สมายไอ้สมายสมายแมน
สมายสมายลิงแมนสมายลิงแมน
สมายลิงแมนเอ้ยไปไปมะม่วงหนีอุ้ยไอ้
อุ้ย
มะม่วงอุ้ยมะม่วงเราโดนขังอ่ะ
คุณเขาอยู่ข้างล่าง
ใครเหรอ
ไอตัวยิ้มอะ
อ้าว
Smiling Man อยู่ข้างล่างเนี่ย
แล้วเราจะไปไงถ้าว่างั้นน่ะ เราต้องทำไงอ่ะอุ๊ยอุ๊ย เขายืนดักเราอยู่ด้านล่างเลยแล้วเราต้องทำไงอ่ะ
หาทางสิคุณหาทาง
เออเราทำไมเราต้องมาอยู่ในนี้ด้วยอะมะม่วงตรงนี้มันใช้ธนูยิงอ่ะใช้ได้ไหม
โอ้ยเรา
เออแป๊บหนึ่งนะลองดูไม่ได้เหรอ เพราะมันเป็นแบบกลไกต้องใช้ธนูยิงอ่ะ ไม่ได้อ่ะตรงนี้เราก็เปิดไม่ได้มะม่วงตรงนี้มันมีทางขึ้นไปอ่ะ มันเป็นประตูอ่ะเราต้องหาทางเปิดแต่มันก็เหลือทางสุดท้ายแล้วที่เราต้องลงไปก็คือทางที่เจ้าหมอนั่นอยู่อ่ะมะม่วง
ลองกล้องวงจรปิดเล่นทำไมมันไม่ขึ้นภาพอะไรเลย
เราลงไปด้านล่างไหมมะม่วงเราต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วล่ะอุ๊ยมันหายไปแล้วมะม่วงมันหายไปแล้วหายไปแล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดินอ้าวหายแล้วจริงๆด้วยเดินไปไหนแล้วล่ะอุ้ย
ว่ามันอยู่ในห้องนี่แหละ
ตอน
ห้องทำงานของมัน
ตอนนี้พวกเราทั้งสองคนก็ลงว้ายว้ายว้ายอะไรมะม่วงอุ้ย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 ไม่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 อุ้ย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 มะม่วงมะม่วงอยู่ไหน
ตายแล้ว
อุ้ยมันขึ้นไปตีชาวบ้านเหรอฉันได้ยินเสียงชาวบ้านร้องอ่ะ
เกิด อุ้ยมันเร็วมากเลยคุณ
มันอยู่ด้านบนเหรอ
อยู่ด้านบน
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันหาทางเปิดประตู
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมล่อไว้ให้ผมล่อไว้ให้ผมล่อไว้ให้
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอุ้ยในนี้มีเพชรมีอะไรเต็มเลยมะม่วงเจอแผ่นซีดีเราต้องเอาแผ่นซีดีไปใส่เครื่องแผ่นเล่นเสียงตรงนั้น
โย่บอย มาสิ
อุ้ยอุ้ยมะม่วงเกิดอะไรขึ้น
มาเลย
เฮ้ยเออมะม่วง
มาเลย มาเลยมาเลยมา
มะม่วงฉันกลัวเสียงมันดังมากเลยอะ แป๊บหนึ่งนะต้องเปิดตรงไหนต้องเปิดตรงไหน
อุ้ยเขาฆ่าเขาฆ่าชาวบ้านหมดเลย
นี่นี่นี่โอเคมะม่วงฉันเปิดห้องตรงนี้ได้แล้วนี่
ห้องไหนอะ
นี่นี่นี่มะม่วงอย่าหันหลังมาหันหลังกลับมามะม่วงอู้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 เอาให้มันอยู่ตรงนั้นอย่าอย่าเอามันมาใกล้ทางลงเด็ดขาดมะม่วงอยู่ไหนออกมาเร็วนี่นี่นี่เราเปิดตรงนี้ได้แล้วแล้วตอนนี้ฉันได้แผ่นซีดีมาเราลองเอาแผ่นซีดีไปเปิดไหม
โอ้ โอ้ยลง ลงก่อนคุณลงก่อนเขาอยู่ข้างบนเราต้องรอเขาลงมาข้างล่างก่อน
เราได้ยินเสียงเขาตีวิลเลเจอร์อ่ะทุกคน
เฮ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ได้กินแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม
แฮมเบอร์เกอร์อุ้ยน่าอร่อยจุงเบย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะให้เขาอยู่ด้านบนก่อนสักอุ้ยเอ้ยเผื่อตีเครื่องเสียง เดี๋ยวเราย่างอาหารย่างเนื้อก่อนนะคะทุกคน อู้ยตกใจเสียง ตอนนี้มันอยู่ด้านบนใช่ไหมมะม่วง นี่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 มานี่มานี่มานี่เอามาเอาลูกกับฉัน
ด้านบน
นายนายนายเป็นผู้ต่อสู้ระยะประชิดอยู่แล้ว
ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเราตีสองทีก็ตายแล้วมาทำไม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้แผ่นซีดีมาแล้ว เดี๋ยวไอกับมะม่วงก็จะลองขึ้นไปห้องด้านบนเมื่อกี้ ห้องกล้องวงจรปิดนะคะทุกคนแล้วเราก็จะเอาแผ่นซีดีไปใส่ดูว่า มันเอาไว้ทำอะไร อุ้ยมะม่วง
คนเราขึ้นทางฝั่งนู้นไหม
เราก็
เขาดักฝั่งนี้
เราต้องขึ้นฝั่งนั้นแหละแล้วเราก็ต้องย่างเนื้อย่างเนื้ออะไรให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยขึ้นไป เดี๋ยวไอกับมะม่วงย่างเนื้อเสร็จก่อนนะคะทุกคน
ทุกคนมันมันมีทางลงไปข้างล่างด้วยอ่ะ
ทุกคนคะมีทางลงไปด้านล่างด้วย แต่ว่าเราอย่าเพิ่งลงไปดีกว่านะมะม่วงเผื่อมันขึ้นไม่ได้
แมวตาย
เดี๋ยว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 ตรงนี้ตรงนี้มะม่วงตรงนี้นี่นี่ห้องนี้มันลงไปได้ นี่นี่นี่ฉันเปิดบันไดได้แล้วอุ้ยอะไรอะ
ห้องกับดักเหรอ
มันเป็นแบบเหมือนห้องทำกับดักห้องใต้ดินอะไรอะอุ้ยตรงนี้มีชุด มีกางเกง มีเสื้อรองเท้า ฉันขอหน่อยแล้วกันนายมีเสื้อแล้วอะโอเคใส่กางเกงใส่รองเท้าอึ๊บเต็มยศแล้วมีปุ่มอะไรตรงนี้ด้วยอะอุ้ยอะไรมะม่วงอุ้ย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 อะไรอะมะม่วงตรงนี้มันมีประตูทางออกแต่ว่ามันดักไว้อะมันออกไม่ได้
ไม่รู้ คุณไปเปิดไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นเปล่า
เปล่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นมันมีสวิงให้ปลดให้กดฉันก็กดไง
คุณอย่าไปกดมั่วสิ
เอาไม่รู้ โอเคป่ะเราได้เนื้อเรามะม่วงเดี๋ยวเราเอาแผ่นซีดีไปลองเล่นดูก่อน
แล้วผมว้า
ว้ายว้ายมะม่วงเอามันลงไปเอามันลงไป
ทำไมเขายืนแอบเนียนจังเลยอ่ะ
อุ้ยตอนนี้ฉันมาห้องคาเมล่าแล้วนะมะม่วงฉันจะเปิดแผ่นซีดีแล้วโอเค
คุณมันไปหาคุณแล้ว
อุ้ยมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันปิดประตูเข้าในตู้แล้วไม่มันเป็นแผ่นเสียงใครก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยเสียงมันร้องดังมาก
โอ้ยเจ้าของไดรี่ป่ะคุณ
น่าจะใช่นะมะม่วงตอนนี้ฉันหลบอยู่ในตู้อ่ะอุ้ยเขาไออ่ะฉันฟังเสียงเขาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เขาร้องไห้เหรอ
ไม่รู้ว่าเสียงเขาดูทรมานดูแบบ อะไรสักอย่างอ่ะมันเหมือนเขาเป็นอะไรสักอย่างอ่ะมะม่วงอุ้ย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 มะม่วงนายอยู่ไหน
ผมออกไปไม่ได้
มานี่มานี่ฉันล่อ มานี่มานี่เดี๋ยวฉันล่อมันไปฉันล่อมันไปเอามันลงไปห้องใต้ดินเดี๋ยวนี้อุ้ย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 โอ๊ย
ไล่กวดคุณไปแล้วโอ้ย
ยังอย่างน้อยก็ให้มันอยู่ห้องใต้ดินอ่ะโอ๊ยโอ๊ยมะม่วงเรามานี่ลองมาห้องด้านล่างสุดเลยตอนนี้เหมือนว่าห้องด้านล่างสุดนะคะทุกคนมันเป็นทางออก มันจะต้องมีทางออกสักอันหนึ่งสีมะม่วงเมื่อกี้มันก็ยังมีประตูทางออกให้เราอยู่เลย
คุณไปเผลอกดปุ่มอะไรอ่ะเอาทองมานี่
อุ้ยตรงนี้มีทอง ตรงนี้มีดาบทองอีกแล้ว
รวย รวยเรียกผมว่าเสี่ยมะม่วง
ตอนนี้เราต้องหาทางออกนะคะทุกคนทางออกอยู่ไหนมะม่วงตัวนี้เราต้องรีบหาทางออกอุ๊ยมีระฆังตรงนี้อย่าตีเด็ดขาดนะอืมทางออกนี่ตรงนี้มันมีเหมือนประตูแต่ว่าเราออกไม่ได้อ่ะ
อ่าโอ้ยนี่ปุ่มแดงๆนี่ป่ะคุณ
อุ๊ยอะไรมะม่วงมะม่วงนี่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  อุ๊ยอุ๊ยมุดมุดออกไปอุ๊ยโอเค
แทรกตัวไป
อุ๊ยนี่ไงทางออกมะม่วง โอเคโดดลงไปอึด
เจอ เจอโดยบังเอิญ
อึดโดดขึ้นอึดอึด
ทำไมมันแคบจังเลย
ติดหัวทางนี้อึดแล้วก็
เราต้องโดดล่ะ
ใช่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  อุ๊ยติดใยแมงมุมอืดอืดจังเลยไม่มีไฟอีกต่างหากมืดก็มืดโอ้ยอืดอืดโอเคเฮ้ยตรงนี้มีบันไดอ่ะคือคือไต่ขึ้นไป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 
ผมติด ผมติดช่วยก่อน
ติดอะไร
โอเคได้ละ
นี่นี่มะม่วงมีบันไดขึ้นแล้วก็มีห้องอะไรไม่รู้ตรงนี้โอ้นี่ไงมันมีคันโยกมะม่วงนี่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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไงประตูที่เราต้อง อ่าไม่รู้ว่าเปิดให้หมดเลยแล้วกัน
โอเคน่าจะเปิดหมดแล้วล่ะ โอเคป่ะทุกคนตอนนี้ไอกับน้ำมะม่วงก็เปิดประตูตั้งสามบานออกได้แล้วโอ้ยเจ็บมากเลยเมื่อกี้ตกลงมาจากบันไดหวังว่าเจ้าหมอนั่นคงจะไม่มาดักทางออกเรานะ ไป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 อุ้ยอุ้ยตกใจควัน <laughs> ตกใจควันหมดเลย
อุ้ยอันนี้ปุ่มอะไร
อุ้ย กระปุ่มที่ฉันกดไปอ่ะนี่ไงมะม่วงมันมีประตูแล้วเอาตรงนี้ทางออก
เฮ้ยรีบเข้าไปเข้ารีบเข้ารีบเข้ารีบ
แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอยากรู้อ่ะมาดูห้องนี้
อะไรคุณอยู่ไหนอ่ะคุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ด้านหลังคุณอ่ะด้านหลังด้านหลังหันหลังมานี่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 ห้องอะไรอ่ะดูสิมันมีแสงอะไรไม่รู้ในนี้ด้วย
วิญญาณหรือเปล่า
ว้ายอุ้ยอุ้ยมะม่วงมะม่วงเห็นไหมอะอะไรอะคอยย่องสิคอยย่องอุ้ยอะไรอะชาวบ้านที่โดนทดลองนี่มะม่วงโอ้ทุกคนคะตอนนี้ไอกับมะม่วงก็คือเปิดมาเจอห้องที่ มีชาวบ้านโดนทดลองนะคะทุกคนดูสิโอ้โหเป็นเหมือนไอตัวที่อยู่ในกรงนั้นเลยอะ น่าสงสารมากเลยอะ
คือคนเหลือแต่กระดูกผมสามารถเข้าไปได้ไหม
ฉันว่าเราอย่าเข้าไปน่าจะดีกว่านะไปเรารีบหาทางออกดีกว่าตอนนี้นะคะไอกับมะม่วงอู้ต้องรีบหาทางออกว้ายมะม่วงมันลงมา
ไหนอะ
มันลงมาด้านล่าง
ว้าย
มันรู้ว่าเราลงมาตายแล้ว
โอ้ย เราเห็นห้องความลับมาแล้วมันกำลังจะฆ่าเรา
ใช่เราเห็นห้องความลับมันแล้วมันกำลังจะได้แล้วมันมันอยู่ตรงนั้นอะค่อยค่อยค่อยย่อง
เฮ้ยสายตามันไม่ดีสายตามันไม่ดี
สายตาไม่ดีสายตาไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีเลยแต่ว่าประตูมันก็อยู่ตรงทางที่มันอยู่อะมะม่วงคุณตีระฆังล่อมันเหรอ
ใช่
มะม่วงมะม่วงโอ๊ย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 ดักมันมานี่ดักล่อมันมานี่ล่อมันมานี่เราต้องรีบหาทางออกจากประตูให้ได้อือ โอ๊ยคุณออกไปจากประตูยัง
ผมรอคนอยู่ผมรอคนอยู่ผมรอคนอยู่
ไปไปไปมะม่วงรีบออกรีบออกรีบออกทางประตูมาเร็ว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 ออกทางนี้ออกทางนี้
เออคุณคุณระวังเขายืนอยู่หัวมุมตรงนั้นน่ะ
อุ้ยโอเคฉันออกมาแล้วโอ๊ยโอ้โหมันดักตรงนี้เลยมะม่วงทำงี้ได้คนจบ
แล้วผมอ่ะวิ่งปรุดปราด
เข้ามาเข้ามามะม่วงเอ้
แทรกตัวแทรกตัว
ยเกือบแล้ววายออกมาไม่ได้เลยสิได้ ตีตูดตีตูดใส่มันตีตูดย่อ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 ตอนนี้พวกเราก็ออกมาด้านนอกได้แล้วค่ะทุกคนจากเจ้า Smiling Man อุ้ยน่ากลัว
ป่าข้างบ้านเขาปะเนี่ย